นี่แหละ มันก็จะเป็นลูกโลก อันนี้แมงวัน ตัดทุกวันนะเนี่ย งานของแมงวัน วกไปวกมา ช่วงน้ำชุ่มช่ำอุดมสมบูรณ์ก็จะงามอยู่ตลอดเวลา การทำคลิปถ่ายคอนเทนต์รอบข้างคอนเทนต์ สะอาดตาเนาะ นี่นี่กะเพรานี่ก็จะได้เก็บเก็บนานเลยพี่น้อง ขึ้นอยู่กับ เช้านี้แมงวันก็จะมา ถอนหญ้าให้กะเพรา กะเพราใบใหญ่ กะเพราใบใหญ่ ถ้ารดน้ำบ่อยก็จะได้เก็บนาน ดูแลรักษาดีนะ เพราะว่าทำงานสิ่งใด ถ้าเราเอาใจใส่ มันก็จะได้อยู่นาน เพราะว่า ทำเกษตรผสม ถ่ายคลิปเอง ทำคอนเทนต์เองนี่แหละ พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยนี่นี่อยู่กับสวนครัว ฝากคลิปย้อนหลังด้วยนะคะเพื่อนๆกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง การดูแลของ ถอนหญ้าออก กะเพรากะเพราใบใหญ่ ช่วงนี้น้ำบ่ไหลแมงวันกระเจีย ตัดเช้าตัดเย็นนี่นี่ กะเพรากะเพราไปใส่ ผัดกะเพราหมูเนาะ ถอนหญ้าไว้ก่อนรอให้น้ำไหลก่อน อันนี้ ตรงนี้กับนี่มะ นี่แหละ อีกมือข้างหนึ่งก็ถือกล้อง อีกมือข้างหนึ่งก็ถอนหญ้า นี่แหละพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นไอ้กะทิ หญ้าเขาก็จะลก ถอนหญ้า นี่ ถอนหญ้าออก กะเพรากะเพราใบใหญ่ ช่วงนี้น้ำบ่ไหลแมงวันกะเจีย ต้นต้นผักเสียนกะเจีย จงไว้ ถ่ายคลิปเอง ทำคอนเทนต์เองนี่แหละ พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยนี่นี่เป็น creator ก็ให้อดทน เป็น creator ก็ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอยู่กับสวนครัว ฝากคลิปย้อนหลังด้วยนะคะเพื่อนๆกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถ่ายคลิปเอง ทำคอนเทนต์เองนี่แหละ พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยนี่นี่ฟังไว้นี่ ทำงานวกไปวกมาอยู่กับสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็การดูแลของ ภาษามาว่าเป็น creator เนาะ creator ถ้าเขาขยันเขาก็ได้ สร้างรายได้เยอะ คุณงานจริงได้ ถ้าเขาเอาใจใส่ มันก็จะได้อยู่นาน เมื่อวาน ทำเกษตรผสม เช้านี้แมงวันก็จะมา ถอนหญ้าให้กะเพรา กะเพราใบใหญ่ กะเพราใบน้อย การทำงานเนาะ ถอนดอกแรกกะจินี่แหละก็จะเป็นแปลนเป็นแปลน ก็จะเป็นแปลนแปลนก็จะเป็น นี่แหละ มันก็จะเป็นลูกโลก อันนี้แมงวัน ตัดทุกวันนั่นอยู่กับความขยันความอดทนความมานะ นี่ กะเพราก็เหมือนกัน นี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่ สะอาดตาเนาะ นี่นี่กะเพรานี่ก็จะได้เก็บเก็บนานเนี่ยพี่น้อง ขึ้นอยู่กับ นี่แหละ มันก็จะเป็นลูกโลก อันนี้แมงวัน ตัดทุกวันนั่นนะ เคารพเป็นอย่างมากสำหรับ วันนี้คลิปหน้าเจอกันนะจ้า มาถอนหญ้าให้กะเพรา ถ่ายคลิปเอง ทำคอนเทนต์เองนี่แหละ พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยนี่นี่ งานของแมงวัน วกไปวกมา ช่วงกะเพราหมูกะเพราไก่ อีกมือข้างหนึ่งก็ถือกล้อง อีกมือข้างหนึ่งก็ถอนหญ้า นี่แหละพี่น้องความชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ก็จะงามอยู่ตลอดเวลา การทำคลิปถ่ายคอนเทนต์รอบข้างคอนเทนต์ เปิดค่าการมองเห็นไอ้กะทิ นี่น้ำบ่ไหลกันแมงวันกะทิ นี่งานทำเลย ช่วงน้ำไหลก็จะไปรดน้ำผัก กะทิทิ้งงาน <coughs> ฟังไว้นี่ ทำงานวกไปวกมาอยู่กับสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละอันนี้ก็ถ้ารดน้ำบ่อยก็จะได้เก็บนาน ดูแลรักษาดีนะ เพราะว่าทำ ถอนหญ้าไว้ก่อนรอให้น้ำไหลก่อน อันนี้ ตรงนี้ก็นี่มา นี่แหละ มีเพื่อนเข้ามาชมเยอะ การทำงานเนาะ การทำงานก็ให้ขอให้ขยัน เป็น creator ก็ให้อดทน เป็น creator ก็ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ อันนี้แม่งวนก็จะถอนหญ้าออก มือข้างหนึ่งก็จะถือกล้อง ถอนหญ้าไปตามร่องของกะเพรา นี่ ถอนร่องกะเพราใบใหญ่ ถอนแล้วก็จิก็การทำงานเนาะ ถอนดอกแรกก็จินี่แหละก็จะเป็นแปลนเป็นแปลน ก็จะเป็นแปลนแปลนก็จะเป็น ถอนหญ้าออก กะเพรากะเพราใบใหญ่ ช่วงนี้น้ำบ่ไหลแม่งวนก็เสียงวนทำงานแต่ละมือแต่ละวันก็โอ้ย งานแม่งวนก็จะยุ่งยุ่งอยู่กับสวนนี่แหละ งานของแม่งวน วกไปวกมา ช่วง นี่แหละ มันก็จะเป็นลูกโลก อันนี้แม่งวน ตัดทุกวันนะเนี่ยงวนทำงานแต่ละมือแต่ละวันก็โอ้ย งานแม่งวนก็จะยุ่งยุ่งอยู่กับสวนนี่แหละ ความชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ก็จะงามอยู่ตลอดเวลา การทำคลิปถ่ายคอนเทนต์รอบข้างคอนเทนต์ นี่แหละ มันก็จะเป็นลูกโลก อันนี้แม่งวน ตัดทุกวันนะเนี่ยอีกมือข้างหนึ่งก็ถือกล้อง อีกมือข้างหนึ่งก็ถอนหญ้า นี่แหละพี่น้องภาษามาว่าเป็น creator เนาะ creator ถ้าเขาขยันเขาก็ได้ สร้างรายได้เยอะ ตัดเช้าตัดเย็นนี่นี่นี่ กะเพรากะเพราไปใส่ ผัดกะเพราหมูเนาะ อยู่กับสวนครัว ฝากคลิปย้อนหลังด้วยนะคะเพื่อนๆกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง กะเพราหมูกะเพราไก่ การดูแลของ งานสิ่งใด ถ้าเราเอาใจใส่ มันก็จะได้อยู่นาน เมื่อวาน ทำเกษตรผสม อันนี้แม่งวนก็จะถอนหญ้าออก มือข้างหนึ่งก็จะถือกล้อง ความชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ก็จะงามอยู่ตลอดเวลา การทำคลิปถ่ายคอนเทนต์รอบข้างคอนเทนต์ต้นผักเสียนก็สิ จงไว้ เหมือนทำงานแต่ละมือแต่ละวันก็โอ้ย งานแม่งวนก็จะยุ่งยุ่งอยู่กับสวนนี่แหละ อยู่กับสวนครัว ฝากคลิปย้อนหลังด้วยนะคะเพื่อนๆกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง